ใช่แล้วล่ะครับคลิปดองเข็มได้เต็มที่แล้วขอต้อนรับสู่โลกแห่งใหม่ที่รอให้คุณได้ผจญภัยและออกล่าเหล่า monster ที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามยิ่งนัก
ขอกันหน่อยขอกันหน่อย มันใช่ตัวเดียวคลิปก่อนจริงเหรอเนี่ย
Monster Hunter Wilds ใช่แล้วครับ Wilds ที่ทำให้คุณต้องตั้งคำถามมากมาย Why ต้องหาเรื่องมาพื้นที่ใหม่ Why ที่ต้องได้กินของจากกระทะเล็กๆทำสเต็กจากไก่ลุยไฟได้ไหม Why เธอถึงส่งดาบใหญ่มาให้เพราะทั้งชีวิตฉันคิดใช้แต่ธนู Why ที่ต้องขออนุญาตเมียดูก่อนที่กูจะได้ไปล่าแย้และ Why แม่เธอ4070 กูเพิ่งถอยมาปีหนึ่งเล่นเกมมึงกระตุกเนี่ยนะริวโซทรงผมหนูเอมิลี่หายไปไหนวะโถ่ไอ้พันธิอุตส่าห์สร้างสาวๆออกมาได้น่ารักจัดๆนะมาพร้อมด้วยหุ่นสุดสะอดสะองสุดน่าคลั่งไคล้จนผมอยากให้คุณกลับไป save หนูเอมิลี่ในภาคก่อนหน่อยนะครับ น้องเขาโดนบูลลี่จัดเลยก็เขาทำภาคนั้นทำหุ่นได้แค่นี้เชิญพบกับสถานที่ใหม่ๆผู้คนหน้าใหม่และแน่นอน monster ใหม่ๆที่รอให้คุณได้ออกล่าที่มาในครั้งนี้แคปคอมใช้เวลาถึง6 ปีเต็มถึงจะคลอดภาคใหม่ออกมาได้เลยนะครับเนี่ย
สักครู่นะครับคุณข้ามไปภาคหนึ่งหรือเปล่าครับมันไม่ได้ทิ้งช่วงกันนานขนาดนั้นนะครับ
ว่ะ Monster Hunter Rise Sunbreak สินะช่วงชีวิตหนึ่งผมก็เคยเป็นนักล่าอยู่ที่นั่นเหมือนกันแหละแต่ผมก็ดันเป็น hunter ได้อยู่ไม่นานเนื่องจากร่างกายอ่อนเพลียหลังจากได้เสียเป็นเมียผัว
เรื่องนั้นเดี๋ยวครับ
ดูดีจริงๆเลยที่นี่คือ Forbidden Land ดินแดนที่ว่ากันว่ามันรกร้างไร้ผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตด้วยสภาพอากาศที่รุนแรงและโคตรจะแปรปรวน
แต่คณะสำรวจของเราก็ยังไม่ย่อท้อที่จะค้นหาว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่นี่อยู่บ้างละวะ
จะว่าเป็นความมุ่งมั่นหรือความดันทุรังก็ตามแต่นะครับในที่สุดก็ต้องเจอเบาะแสบางอย่างอะ เฮ้ยนั่นมันน้องอาเนียนี่
ยังไม่ถึงช่วง tie-in ลูกค้านะครับโถ นั่น
จริงว่ะโทษไอ้หนุ่มน้อยนาตะนี่แหละครับที่เป็นต้นตอให้เราต้องไปลงสำรวจ Forbidden Land อย่างจริงจังนำพาคุณไปพบกับอุ้ยดินแดนรกร้างกี่โมงอะมีทั้งเราไวเวอร์เลียนที่อาศัยอยู่บนยอดเขาอันอุดมสมบูรณ์มีน้องหมูน้อยที่เหล่า hunter คุ้นเคยกันดีคุณสามารถเล่นกับเขาได้ในการลูบหัวแล้วก็ ใช่ที่นี่เหมาะแก่การเพาะปลูกมากเลยเขาดูมังคุดนี่สิด้วยขนาดที่โออาอลังการขนาดนี้ผมไม่สามารถตื่นตาตื่นใจกับอะไรได้อีกแล้วล่ะครับผมจะบอกโอ้โหเหยียบผมสักทีแล้วผมจะปกป้องหมู่บ้านของคุณไปชั่วชีวิตเลยขอรับแม่นางนี่คือแม่สาวอาม่าครับเป็น handler ของเราในภาคนี้ถ้าคุณมาจากภาค World ความรู้สึกเดียวกันแต่ถ้าจะบอกว่าเธอไม่น่ารำคาญก็พูดไม่เต็มปากซะทีเดียวอะเอาทายชากูเอาไปไหนอะ เอาว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดินว่อนไปขโมยมังคุดชาวบ้านเขาไปทั่วกูจะรับ quest และในจากที่นี่นั้นอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลในปริมาณมากอาจจะต้องระวังเรื่องของอากาศที่เบาบางและอาจจะทำให้ผิวแห้งได้ด้วยนะครับเนี่ย มันแห้งผากเลยอะ
อื้อฮือ <chuckles>
ดูสิ ของเธอมันแห้งมาก
ของขาดมานานน่ะสิ
และที่ออยเวลบาซินกับหมู่บ้านเอซุสเอเวอร์ฟอร์ดชุมชนแห่งนี้มีเทศกาลหลอมแร่หายากที่ไปต่อยอดให้เราทำอาวุธใน late game ด้วยนะครับความเป็นอุตสาหกรรมของเขาทำให้ดูยิ่งใหญ่สุดๆไปเลยละแต่เรื่องสภาพชีวิตนี่ ตรงนี้ก็บ่อน้ำมันสารระเหยปล่องควันเต็มไปหมดพ่อผมยังเป็นห่วงว่าหมู่บ้านนี้เขาจะเป็นมะเร็งกันหรือเปล่าครับแต่เจ้าตัวนี้มันน่ารักสุดๆไปเลยดูสิมันมองตามด้วยแต่ว่าสู้ใครไม่ค่อยเป็นเนี่ยเป็นอาหารเขาเลยเป็นอาหารของเราด้วยปฏิเสธไม่ได้ว่าเนื้อนี่นุ่มจัดๆเลยล่ะครับหมู่บ้านนี้ชวนผมกินข้าวบ่อยสุดละหมู่บ้านเขาเน้นแฟนดีครับชายชาตรีช่วยกันตีเหล็กด้วยนะที่เนี่ยมีอีกหลายที่เลยครับอย่างป่าใหญ่สกาเลต
Look at the size.
มีไอตัวขนปุยปุยเฝ้าอยู่ด้วยมันชื่อเจ้าวุดวุดนะครับแต่ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไปนะครับเขาพูดภาษาเราได้ด้วยละถ้าคุณก็ไปถามว่าเฮ้ยพูดภาษาเราได้ด้วยเหรอเขาจะตอบว่างงเลย
มึงพูดชัดกว่าพ่อ
เห็นมันก่อนไปค้าขายกับอีกแก๊งหนึ่งด้วยไม่รู้ดิวอะไรกันเป็นคริสตัลน่ะอุ้ยไม่พอใจต่อยกันยับเลยคนขายเหวอเลย
เดี๋ยว คนละเรื่องแต่ความเป็นอยู่ของเจ้าพวกนี้น่ารักมากเลยล่ะครับนี่ดูนี่สิมีถุงนอนด้วยปุ๊กลุกจริงๆข้างบนนี้บางทีก็มีเทศกาลปิ้งย่างด้วยนะครับเขาจะมากันอยู่ตรง วันๆแมวกูไปอะไรอีกแล้วนะแต่จะไม่พูดถึงพื้นที่แรกที่เราจะลงมาสำรวจได้ไงกันล่ะ Windward Plains น่าจะคุ้นเคยใครหลายคนที่สุดเลยครับเล่นกันตั้งแต่ demo อะ เอา อะไรเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย What
อะไรอ่ะ
ซึ่งซีนแรกที่เราเหยียบมาที่นี่ก็สนุกสนานกันเลยล่ะครับกำลังร่องทะเลทรายชิวๆกับคณะสำรวจที่จะเป็นประโยชน์ให้คุณในภายภาคหน้าแต่ทว่าในระหว่างนั้นเองเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เจ้าหนอนทรายอย่างบาราฮาร่าได้ไล่ตามไปซึ่งมันจะเป็นเด็กน้อยที่ขี่ไก่อะไรบางอย่างอยู่นะครับเอ้านั่นมีอีกตัวด้วยเอ้ยใครขี่อยู่เนี่ยเอ้าน้องอาเนียนั่นเองพอดีว่าน้องเขามาแนะนำแว่นของน้องเขาอะนะครับแว่นวักวักกูที่ ophtus collab กับ Spy Family ไงล่ะครับแว่นแก้มชมพูดีไซน์หรูหราสุดน่ารักรอให้คุณเป็นเจ้าของแบบไม่ต้อง pre-order กันอีกแล้ว ไงไม่ต้องสั่งจองแล้วเหรอและยังมีแว่น spy game ด้วยนะครับแว่นดำที่จะเพิ่มความเท่ความ cool ให้คุณได้เป็นอย่างดีเลยล่ะมีเลนส์ที่ช่วยเปิดเผยความลับบางอย่างที่คุณอาจจะยังค้นหาเปิดเผยความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้นะครับแม่ผมพูดจริงๆนะนี่สั่งซื้อกันได้แล้วล่ะครับที่ด้านใต้ description ด้านล่างโค้ด JUSTPARK ยังคงลด100 บาทเช่นเดิมเลยและแว่นสุดน่ารักสุดเท่อย่างนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยไปจิ้มกันเถอะขายเสร็จสักทีน่าจะไปกินข้าวต่อ เมื่อกี้เราถึงไหนอ๋อหนอนทรายมันกำลังไล่กินเด็กอ่ะซึ่งจะกลายเป็นฉากเปิดการเล่นที่น่าตราตรึงใจมากๆเลยล่ะครับฉากคีเป็ด secret ครั้งแรกนี่ทำให้ดูระทึกสุดๆไปเลยจนมารู้ตัวอีกทีว่าคุณปล่อยจอยได้เลยครับมันไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรอกนะไม่น่าน่ากลัวน่ากลัวอย่ากินฉันเลยอย่ากินฉันเลย ว่ายว่ายรอกระโดดตะครุบด้วยว่ายว่ายโดนแน่เลยฉันว่าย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 โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อ่ะ อันนี้บังคับกดอ่ะ โอ้โหนะว่ามันจะยิง <laughs> ว้ายและในขณะนั้นเองที่เพื่อนเห็นว่าท่าจะไม่ดีแล้วพวกเขาก็ได้ส่ง Dragon Slayer มาให้
มาได้ไงวะน่ะ
พระเอกของเราก็ไม่รอช้าจับมันกระดกขึ้นมาฟาดหน้าบาราฮาร่าน้ำตาไหลช่างเป็นฉากเปิดตัวอาวุธที่เท่และดูดีสุดๆไปเลยล่ะครับสำหรับ <laughs> เล่น mod เพลินไปหน่อยครับตีกันมั่วเลยช่วยเด็กได้แล้วไงต่อโอ้ต้องไปช่วยพี่เขาอีกอ่ะกำลังโดนเจ้ากบชะตราคาบ้านม้วยอยู่เลยสำหรับผมแล้วมันไม่เหมือนจะมาโจมตีมันเหมือนมาชวนเล่นเหมือนหมาชวนเล่นเอ้ยเลียหน่อย
レロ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 レ。
คือมันน่ารักอะฮะไอตัวนี้ท่าทางการโจมตีมันดูมุ้งมิ้งไปหมดเลยคือไอท่าแลบลิ้นเนี่ยผมต้องม้วยกับท่านี้จริง ผมทำใจไม่ได้อ๋อผมได้ไปค้นพบกับเพื่อนด้วยว่าลิ้นมันเหนียวมากๆเลยนายชอบกินเปล่าอ่ะเอานายเด็กไปแล้วนายเด็กระเบิดไปหัว <laughs>
<laughs>
ไอ้อย่างนี้ได้ด้วย
มันกินจริงเหรอ
มันกินเมื่อกี้
จริง ติดลิ้นเลยเมื่อกี้ มันจงใจกินหรือว่า มันติดลิ้นไปเฉยๆอะ
เหมือนมันติดลิ้นน่ะถ้าแบบว่า
กูลอง กูลองบ้างไง กูลองบ้างไง
เออมานี่
มานี่ดิ มานี่มานี่มานี่
ต้องวางอ่ะต้องให้มันแลบลิ้นใส่อ่ะ
มานี่ดิ
โอ้ยทุบแม่งเลย
ไอ้
<laughs> ไม่หลงกลแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้นี่มากินอันนี้เนี่ย
อันนี้
สักอันเลยเดี๋ยว
เอาต่อย
ไม่แดก กูไม่แดก
เชฟไม่ชิมครับ
นี่ อันนี้อะไรอร่อยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยโอ้ย
โอ้ย สักอันเลยสักอันเลย
ระวัง
โอ้ยไม่แดกแล้วไอ้เหี้ย
เชฟขอไม่ชิมก็แป้งไม่สุกอีก
อันนี้อร่อยเอ้ย
อันนี้นี่
อันนี้
เฮ้ยติดจริงติดจริงติดจริง
ติด
อย่างที่ mechanic อะไรลูโซไม่เคยพูดเลยเนี่ยแอบทำไม่บอกสักคำเนี่ยโดยรวมนั้นก็เป็นตัวที่ไว้ต้อนรับ hunter หน้าใหม่ล่ะครับคุณสามารถจัดการเจ้ากบขี้เลียตัวนี้ได้ไม่ยากเย็นนะ ยินดีด้วยคุณสามารถช่วยพี่ชายของสาวน้อยคนนั้นได้แล้วล่ะครับ
Thank the winds.
ขอบคุณลมพ่องกูช่วยไว้เอาเมียห้ามไปโอ้ภารกิจครั้งแรกในการเป็นฮีโร่ของเราก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้น ส่วนแก๊งของเรานั้นก็รุดหน้ามาตั้งถิ่นฐานให้เราเป็นที่อยู่อาศัยแรกก่อนนะครับในที่สุดเขาก็ได้เจอกันหลังจากพลัดพรากไปราวๆ20 นาที ส่วนคนเป็นผู้พี่นี้ก็ไม่อยากให้ดูแล้งน้ำใจจนเกินไปนะครับเขาก็เลยใช้คาถาลูกไฟยักษ์ระเบิดใส่กูแม่งเลยหมู่บ้านคุณาฟากับอารยธรรมอันเก่าแก่ ว่ากันว่าคริสตัลที่ห้อยไว้นี้จะสามารถสร้างเสียงที่ทำให้สัตว์ป่าไม่เข้ามารบกวนนะครับเอ้ยทำอะไรตราบใดที่มีคริสตัลเหล่านี้อยู่จะไม่มี monster หน้าไหนมาบุกหมู่บ้านเลยล่ะครับ เจ้าไก่ secret ที่คุณขี่ไปขี่มาก็ถูกเพาะพันธุ์ในที่แห่งนี้แหละครับ คุณจะเห็นได้เลยว่ามันสู้ชีวิตตั้งแต่เด็ก อย่าเข้ามา demon mode แม่ง เหมือนเขาจะมีสายพันธุ์พิเศษที่คุณยังไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยแขนสั้นไอ้เนี่ย
ไอ้ลอย ลอย
จอร์จสาบานว่าเคยเห็นเด็กในหมู่บ้านขี่ไก่ล่องหนด้วย
เฮ้ย แสดงว่านกบางตัวเนี่ยมันมีความสามารถในการปรับตัวให้กลืนกับ <laughs> มันยังจะผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นเลย
น่ากลัว โอ้ ย และสายพันธุ์พิเศษที่ใครๆก็ต่างเฝ้ารอ
โอ้โห น่ากลัวเหี้ย
โอ้ ตื่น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 
โอ้โหตาแข็งแม่ง
มัน
โอพี
บง
ของดีไม่เคยรู้มาก่อน
มาทำไม
โอ้ยเหี้ยใครเอามาเนี่ย
บงเอาโดนนี่โดนงวย
อะไร
อ่ะ what
อะไรอ่ะ
เชี่ย วิชาปราณเฮ้ยพ่อทำได้เหรอว้า
อุ้ย
perfect guard วันนี้นี่
Perfect Guard
ล้วงคอ
ไอ้นั่นแผล ตรงรักใต้รักแร้
โอ้โฮ
ไปแล้ว
แต่ละจุดของคุณต้นนี่คือ
โอ้ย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 
งามที่หอมหอน
เออ
โอ้ยโอ้ย
ตีมัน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 
โอ้ย
อย่าให้มันตั้งหลัก
ใช่ไหมเดี๋ยวมาตั้งหลักแล้ว
ถูกต้อง
กระโดด แทงพอดีเลยมานี่
ไอ้แผล
กร
ระเบิดแผลู
ด
เอ้ยเดิน
เฮ้ยเท่จังวะ
ผ่า
โอ้ยเหี้ยใต้ท้อง
เฮ้ยออฟเซ็ตทัน <laughs> ไม่หันหลังออฟเซ็ตด้วยมันเทไปไหนวะ
ช้ามากครับ
เอ้ย
อืม
เสยอีกที
เป็นไงเล่าศาสตร์พิฆาต
เฮ้ยวัดคนศาสตร์พิฆาตพ่อน่ากลัว
ดวงตาขยมผิด
พ่อซัมมอนเหรอวะ
<laughs> ศาสตร์พิฆาตมัน โอ้โฮ ศาสตร์พิฆาตอีกแล้ว <chuckles>
พ่อฟาดรองซ้อนไงโคตรอะไรเงี้ยมีเป็นสี่เส้นนะเมื่อกี้
แน่นอนแน่นอน
เสยคางแม่ง
หนีแม่ง
เฮ้ยไปไหนดูดิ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 
อะไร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 
ดูดิดูดิดำดำดูดิดูดิดำดูดิดูดิดำดำ
ดูดีดูดี
โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนเกียร์แล้ว
ยิงผ่านไข่ เฮ
เออ้ตูม
ยเฮ้ย อื้อหือ Rolling Thunder แบบเคลือบไฟ
เอ้า ฮิตบ็อกอะไรวะ
ยิงผ่านไข่ คือตัวมันดำเลยดูดิ
ไฟดับไง พ่อเหยียดอีกแล้ว
<laughs> โอ้ย
เออมันจับด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยถ้าคุ้นเคยถ้าคุ้นเคยถ้าคุ้นเคย
ย ไปไหนอะไม่ต้องไป
ขอก่อนให้
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปไหนพาลีน้องรัก อืมโอ้โห
โอ้โห เอ้ยลำยังไม่จบตายแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้เออ มันต้องมีแรงตรงเนี้ยมันต้องมีแรง
ตรงนี้ <laughs> ใจตรงกันสักที
คุณครับ
ต้องมีตรงนี้ดิวะ
คุณครับ คือคุณครับ
อะไรอะ
พอดีวันนี้เข้าสู่การอัปเดตใหม่แล้วนะครับสำหรับมอนฮัน
ผมว่าไม่มีอ่ะ
โอ้
น่ะ
โอ้ โอ้โหงานเข้าแล้วตัดพลาดอะไรอย่างไรทำไงดีวะเนี่ย
ก็ตัดจบแบบนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปเริ่ม part ใหม่ตอนเล่น title update ไงครับไม่เห็นยากอะไรเลยเนี่ยคุณก็ตัด outro ขึ้นคลิปมันก็เสร็จไปเลย
จะบ้าจบแบบนี้ทุเรศเกินไป
แล้วคุณมีวิธีอื่นหรือเปล่า
เออ